ละมุด ละมุดข้างบ้านค่ะทุกคน จะเอ๋ สดชื่นหลังฝนตกนะคะ ละมุดละมุด ทุกคนค่ะ ละมุดข้างบ้าน ชมละมุดข้างบ้านนะคะ มีต้นเดียวแต่ได้กินตลอดทั้งปีนะคะ สดชื่นมากมาย มีทุกรุ่นนะคะ รุ่นนี้กำลังออกดอก รุ่นนี้กำลังโต อาจจะมีบางรุ่นที่ กำลังสุกนะคะ คือมีหลายรุ่นมากค่ะทุกคน ละมุดข้างบ้านหนูนารินนะคะ อยากกินอะไรเราก็ปลูกค่ะทุกคน ด้วยความที่ชอบกินนะคะ ก็จะปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ ลูกนี้ ใกล้แล้วไหม ใกล้จะกินได้แล้วหรือเปล่า ละมุดข้างบ้าน ว้าว สดชื่นยามเช้าเลย สดชื่นทุกเวลาที่มาดูนะคะ มาชม ละมุดข้างบ้าน รอบนี้รู้สึกว่าดกนะดกมาก โอ้ รอบนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน เห็นแล้วก็ชื่นใจทุกคนค่ะ นู่นค่ะลูกข้างบน ข้างบนน่าจะสุกแล้วเนาะ พยายามนะคะ หนูนารินก็จะพยายามไม่ให้เขา ต้นสูงเนาะ ต้องแต่งกิ่งแล้วเนาะ ต้องแต่งกิ่งให้เขาแล้วนะคะ แต่งกิ่งให้น้องแล้วดูค่ะทุกคน โอ้ยชื่นใจมากค่ะ ชื่นใจ ละมุดกำลังโตค่ะทุกคน โอ้มีหลายรุ่นมากเลย ละมุดข้างบ้าน เห็นแล้วสดชื่นมากค่ะทุกคน <laughs> สดชื่นมากมายละมุดข้างบ้าน ไอ้ด้วยความที่ชอบกินเนาะ ก็เลยเอาน้องมาปลูกค่ะ ปลูกหนึ่งต้น หนึ่งต้นก็ได้ผลผลิตประมาณนี้เลยเนาะ แต่ถ้า เราปลูกหลายๆต้นเนี่ย มันก็คือจะดีต่อใจมากเลยเนาะ <laughs> เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แต่คือตอนนี้คือสดชื่นมากเลย ละมุดกำลังโตค่ะทุกคน ละมุดกำลังโต สดชื่นมากมาย ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกิน กินทุกอย่างที่เราปลูกจ้า